ท่าทีของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะหลังจากที่นปชไปเทเลือดที่บริเวณหน้าบ้านเนี่ยนะคะรวมทั้งที่มีข่าวว่าจะมีการลอบสังหารนะคะเราไปติดตามรายละเอียดจากคุณไอรีนดำรงมงคลกุลค่ะอยู่ที่สอรสนะคะเชิญคุณไอรีนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณมนัสคุณปานชนกและท่านผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ออกมาปฏิเสธนะคะที่จะแสดงความคิดเห็นในกรณีการเทเลือดที่หน้าบ้านรวมถึงกระแสข่าวการลอบสังหารท่านนายกรัฐมนตรีด้วยแต่ก็ยืนยันนะคะว่าพร้อมที่จะให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติหลังเหตุการณ์สงบค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะยืนยันว่าพร้อมนะคะที่จะให้เปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามที่หกสิบสมาชิกวุฒิสภาเข้าชื่อเพื่อให้รัฐบาลนั้นได้ชี้แจงการแก้ปัญหาการชุมนุมของกลุ่มนปชแต่ก็ต้องเป็นการประชุมที่ไม่สร้างเงื่อนไขที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งเพราะไม่ต้องการให้เกิดการเผชิญหน้าและควรเปิดอภิปรายเมื่อเหตุการณ์ยุติแล้วค่ะ
ก็ผมคิดว่าถ้าเหตุการณ์สงบเรียบร้อยนะครับการจะการจะประชุมเพื่ออภิปรายก็สามารถทำได้ฮะแต่ว่าถ้าถ้าประชุมแล้วจะเป็นเงื่อนไขความขัดแย้งก็อยากจะให้ดูจังหวะเวลาที่เหมาะสม
อย่างไรก็ตามนะคะนายกรัฐมนตรียังปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นกับกระแสข่าวการลอบสังหารและการเทเลือดที่บ้านพักในซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดของนปชด้วยค่ะส่วนทางด้านของนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยด้วยนะคะว่ามีความเป็นไปได้ที่จะทำบุญทำเนียบรัฐบาลหากหลายฝ่ายกังวลใจจากกรณีการเทเลือดที่ประตูทำเนียบรัฐบาลของกลุ่มนปชแต่ก็ควรจะทำหลังเหตุการณ์สงบค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสอรสที่นี่นะคะกลายเป็นสถานที่ปฏิบัติงานเฉพาะกิจของหลายฝ่ายค่ะไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีบางท่านนะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่ทหารรวมถึงทัพสื่อมวลชนด้วยค่ะอู่ข้าวอู่น้ำของที่นี่หน้าตาเป็นอย่างไรวันนี้ดิฉันมีสกู๊ปโรงครัวเคลื่อนที่มาฝากคุณผู้ชมค่ะ ลานจอดรถด้านขวามือของแหล่งสมาคมนายทหารกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ถูกปรับพื้นที่เป็นเสมือนโรงครัวย่อยๆเพื่อทำหน้าที่ประกอบอาหารเลี้ยงดูเจ้าหน้าที่ทหารและทัพสื่อมวลชนที่มาปฏิบัติงานเฉพาะกิจรับการชุมนุมครั้งใหญ่ของกลุ่มนปช ของศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส การประกอบอาหารของพ่อครัวรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆเรียกต่อมความสนใจของคนช่างสังเกตได้มากไม่เว้นแม้แต่ท่านรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการสอรสอย่างท่านสุเทพเทือกสุบรรณที่วันนี้ต้องมาเยี่ยมด้วยตัวเองหลังจากที่ฝากท้องมาแล้วหลายมื้อ อิ่มท้องของครบรบเงียบเฉียบบริการคือคำขวัญของเหล่าพลาธิการทหารที่วันนี้นำทีมโดยรองผู้อำนวยการกองเกียรติกายพันเอกปุญจรัตน์มีพระที่บอกว่ากองนี้เขามีหน้าที่ทำเรื่องอาหารโดยเฉพาะ นี่คือภายในรถประกอบอาหารนะคะซึ่งโดยปกติแล้วค่ะถ้าหากว่ามีการเคลื่อนกำลังพลออกไปเนี่ยนะคะเพื่อที่จะไปประกอบอาหารเลี้ยงกำลังพลเราก็จะมีแม่ครัวนะคะมาเตรียมผักสดผลไม้หรือว่าแม้แต่บรรดาเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยนะคะอยู่ที่นี่เตรียมไว้เสร็จแล้วเพื่อที่จะไปปรุงยังรถพ่วงที่อยู่ข้างนอก ซึ่งรถครัวสนามทางยุทธวิธีระดับกองพันที่ smart smart แบบนี้ เป็นผลการคิดค้นและถูกจดลิขสิทธิ์แล้วโดยกองเกียรติกาย มีคุณสมบัติพิเศษ โครงสร้างเป็นอลูมิเนียม ส่วนหม้อต้มทอดนั้นเป็นสแตนเลสไร้สนิม ประหยัดพลังงาน โดยใช้ระบบ thermo oil หรือว่าหม้อเก็บอุณหภูมิ ใช้แก๊สเป็นพลังงานต้น ทำให้น้ำมันเดือด เพื่อใช้ความร้อนจากน้ำมันในระบบปิดเป็นพลังงานต่อ ทำให้สามารถประหยัดแก๊สหุงต้มได้ สองถึงสาม เท่า แล้วก็สามารถหุงข้าวได้ สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลกรัม ในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมง จากปกติต้องใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงทีเดียว และในประเทศไทย ขณะนี้มีเพียง หก คันเท่านั้นค่ะ ค่ะ แล้วคันนี้เขามีชื่ออย่างเป็นทางการนะคะว่าครัวสนามระดับยุทธวิธีระดับกองพันค่ะ ซึ่งก็สามารถเลี้ยงคนได้มากที่สุดถึง หนึ่งพันสี่ร้อย คนต่อมื้อทีเดียวนะคะ คุณมนัสคุณปานชนกค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณไอรินไปเจาะมาให้ดูเลยนะคะว่าอิ่มท้องด้วย <laughs> ด้วยฝีมือ
เห็นแล้วหิวเลย